ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับตัวหมู่บ้านนะครับ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ บริเวณหัวมุมนะครับ ด้านหน้าแปลงจะเป็นถนนหินคลุกนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนเท้าตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างจาก วัดดอนเท้านะครับ อนามัยบ้านดอนเท้านะครับ โรงเรียนบ้านดอนเท้าอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ห่างจากถนนลาดยางนะครับ ทางหลวงชนบทหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้าเส้นโนนสูงโนนไทยมาประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตวิ่งมาจนถึงหน้าแปลงที่ดินของเรา ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่สามไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวา เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา แปดแสน บาทนะครับ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะครับ มีพร้อมนะครับ สามารถดึงไฟฟ้าเข้ามาสร้างบ้านสวนนะครับ มาทำโคกหนองนาได้นะครับ บริเวณนี้ ด้านหน้านะครับจะเป็นคลองน้ำนะครับ จะมีถนนสาธารณะนะครับ ขั้นระหว่างแปลงที่ดินของเรากับคลองน้ำด้วยนะครับ ด้านข้างทางทิศตะวันตกบริเวณนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับ ยาว ติดกับแนวเขตแปลงที่ดินของเราประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรนะครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จะมีสระน้ำลูกเล็กๆหนึ่งลูกนะครับ เนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา สามารถเติมน้ำเข้าไปในแปลงที่ดินของเราได้นะครับ ในส่วนของดินนะครับ แปลงของเราจะเป็นที่นานะครับ ดินก็จะมีลักษณะเป็นดินกร่อยนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นไร่มะขามเทศเพชรโนนไทยนะครับ หรือจะปลูกเป็น สวนอินทผลัมก็ได้นะครับ รูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเมตร อยู่ค่อนมาทางตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทย เทสโก้โลตัสโนนไทยนะครับ โรงพยาบาลโนนไทย อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเก้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับ ในราคา แปดแสน บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง นี่นะครับคือลักษณะของคลองน้ำที่อยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นคลองค่อนข้างกว้างนะครับ ด้านข้างทางทิศตะวันตกจะเป็นคลองเล็กๆนะครับ กว้างประมาณห้าเมตร ท่านใดที่สนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับ แปลงนี้มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่ อยู่ติดกับชุมชนนะครับ บ้านดอนเท้า คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ